สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอสอนการใช้งานเมนู บัญชีการใช้เงินเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูทุกคนรายโรงเรียน โดยเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนที่ต้องการใช้งานเมนูนี้ให้ไปที่เมนูบัญชีการใช้เงินเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูทุกคนรายโรงเรียน ซึ่งเป็นเมนูที่แสดงรายการเอกสารบัญชีการใช้เงินเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูทุกคนรายโรงเรียน จำแนกเป็นปีงบประมาณและรอบการพิจารณา สามารถค้นหาและพิมพ์เอกสาร บัญชีงบหน้าแสดงการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของข้าราชการครูทุกคนรายโรงเรียนที่ต้องการได้ โดยเจ้าหน้าที่จะต้องกรองเลือกปีงบประมาณที่ท่านต้องการและรอบพิจารณาเพื่อค้นหาข้อมูล จากนั้น หากท่านต้องการพิมพ์ ให้ท่านเลือกกดปุ่มบัญชีการใช้เงินเลื่อนเงินเดือน ตามที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ